เอาละครับผมวันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับผมก็ จะเห็นได้ชัดว่าวิดีโอนี้ถ่ายรวมๆกันนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น TED นะครับผม TED จาก TED2 นะครับ เป็น actionfigures ที่ ผมต้อง ขออภัยก่อนสำหรับคนที่ไม่ชอบของเก๊นะครับผมเพราะตัวนี้เนี่ยเป็น ตัวเลียนแบบของแท้นะครับ ตัวนี้ก็คือของเก๊นั่นเอง มันคือตัวเลียนแบบนั่นแหละ สำหรับผมแล้ว คือเนื่องจากผมจะเอามาทำ stop motion แล้วไม่ได้เอาไว้ขาย ผมก็เลยซื้อตัวนี้ผมรู้สึกว่าที่จริงก็หาของกันเยอะนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้าง โอเคสำหรับผมนะครับ ตัวนี้เนี่ยถามว่าทำอะไรได้บ้าง คือมาถึงจริงๆแล้วคอก็หักมาเลยนะครับ ก็ทำการซ่อมกันนิดหน่อยนะครับผมจนกว่าจะได้ตัวแบบนี้ แต่ detail เนี่ย เหมือนของแท้ประมาณ 90% นะครับ detail ของมันเนี่ยเหมือนของแท้ประมาณ 90% เลย ข้อเสียของมันคือมันขยับคอไม่ได้ <laughs> มันขยับคอได้แค่นี้ คือมันไม่มีก้มเงย ผมไม่แน่ใจว่าตัวแท้มันก้มเงยได้หรือเปล่า แต่ก็ก้มเงยไม่ได้นะครับ ตัวนี้คอมันติด ตัวนี้จะมีคิ้วที่ขยับได้นะครับ อาจจะเห็นได้ชัดว่า เห็นไหมครับว่ามันดูเหมือนกับ งานจีนนะครับ มันดูเหมือนไม่ค่อย finish เท่าไหร่ แต่ว่าตัวอื่นเนี่ยทั้งรวมถึงทั้งแบบว่าเหมือน ball part ball joint อะไรพวกนี้มันค่อนข้างดีนะครับ ผมไม่ได้แย่ครับ ก็คือผมรู้สึกว่ามันรับได้นะครับ ได้เสียงเอียดๆด้วยนะครับ รับได้แล้วก็หน้าตาที่มันให้มาข้อเสียของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยครับ ตัวนี้มันหลุดง่ายมากๆ คือสมควรที่มันจะหลุดยากแต่มันก็หลุดง่ายนะครับ ไม่เป็นไร เรามี มือเนี่ยจะมีรอยจุดนะครับผมเพื่อที่เอาของนะครับผมซึ่ง อย่างเงี้ยบ้อง เอ๊ะปกติแล้ว ซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นนะครับผมว่าโอเค คือมัน ก็ถามว่าได้ไหมจะหักแล้วโอ้โหเนาะท่านพี่ งานจีนก็คืองานจีนจริงๆเท่ากับว่ามันทำรูมาไว้ น้อยกว่าเหรอทำรูมาน้อยกว่า งานจีนเล่นแล้วมันทำรูมันเล็กกว่านะครับผม อาจจะต้อง เติมรูนิดนึง มันทำช่องรูมาเล็กเล็กกว่าของนะครับ ใช่ทำช่องรูมาเล็กกว่าของนะครับ แต่ว่าก็สามารถใส่ได้นะครับ ไม่ได้แย่แต่ก็ นิดนึงอ่ะ ก็นิดนึง นะ งานจีนอะไรมากนะครับ ตัวนี้สนนราคาประมาณ500นะครับผมจากของจริง 2,500 นะครับผม ถือว่า เนี่ยมาถึงก็หักเลย เห็นหรือเปล่า ไม่เห็นโฟกัสหักแล้ว หักแล้วนะครับผมหักแล้ว ไม่ใช่ผมฟอร์สเข้าไปนะเมื่อกี้ เนี่ยรูมันพอดีเป๊ะเลย อ่ะโอเค พอยัดเข้าได้อยู่นะครับผมไม่ได้ ถ้าดูดนะครับผม ซึ่งก็ผมไม่ได้แนะนำให้ แบบส่งเสริมอะไรนะ แต่ก็ ไม่ได้ห้ามแล้วก็ไม่ได้ส่งเสริม แต่ก็ ฝั่งนี้อ่ะโอเค ก็คือทำท่าดูดบ้องนะครับผม เอ้ยเรามาส่งเสริมอะไรเนี่ย มันไม่มีที่ มันไม่มีบุหรี่ไง คือมันไม่มีบุหรี่มาให้ไง คือโอเคนะ จะดึงออกไม่ให้ขาดยังไงเนี่ย โอ้โห กลัวจริง ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างดีแล้วกันนะครับผมให้ดีแล้วกัน แต่ผมยังไม่ได้คิดว่าผมจะเอามาขายในร้านใน Shopee หรือเปล่านะครับผม แล้วก็ ถือว่าดีครับ ถือว่าดี เอาเป็นว่าวิดีโอนี้เป็นวิดีโอสั้นๆแล้วกันนะครับ จะโดนแบนไปแล้ว วิดีโอสั้นๆแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวว่ามาเจอกัน อีกทีรอบหน้าแล้วนะครับผม สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เราไม่สามารถก้มได้เหมือนปกติแล้วนะครับ แล้วก็อย่างนี้แล้วกันนะ สวัสดีครับ หลังจากที่สวัสดีครับไปนะครับผมก็แตกมาเลยนะ ทำไมถึงเป็นงานจีนนะครับ โอ้ย คนเรา กล่าวไหมเนี่ย แต่ก็คือจริงๆแล้วถ้าผมกาวมันก็จะขยับไม่ค่อยได้มากกว่าเดิมอีก เอาเถอะ เอาเถอะ นี่เป็นโบนัสคลิปแล้วกันนะครับผม ก็ใครซื้อของจีนก็นะครับ ตามนั้นแหละครับ ก็เหมือนลาบูบูก้องครับ ซึ่งผมเองลาบูบูก้องเดี๋ยวผมจะเอามารีวิว <laughs> นะครับ ว่ามันทำไมมันถึงก้องแล้ว ทำมันก้องขนาดไหน เพราะปกติแล้วมีแต่ของแท้นะครับ ก็งั้นเราเจอกันรอบหน้าแล้วกันนะครับผม